พี่น้องผู้ใดนะครับที่กำลังตามหาสูตรปุ๋ยทางใบ พี่น้องผู้ใดที่กำลังตามหาสูตรปุ๋ยทางดินหรือว่าบางคนนะครับพยายามหาเทคนิคต่างๆเอามาใส่ในแปลงมันสำปะหลังเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตนะครับหรือบางคนนะครับพยายามหาวิธีแก้ต่างๆในแปลงมันสำปะหลังนะครับบ่ว่าจะเป็นเอ่อการรักษาโรคทางใบนะครับการรักษาโรคทางดินหรือว่าบางคนนะครับ อยากประหยัดต้นทุน โดยที่ บ่อยากใส่ปุ๋ยเอออยากจะฉีดพ่นทางใบเพียงอย่างเดียวสามารถเฮ็ดได้บ่ นะครับและก็หลายคน นะครับมักสิบอกว่าเออเทคนิควิธีการต่างๆนะครับ เออมันเป็นไปบ่ได้นะครับมันต้องเฮ็ดแบบเดิมเฮ็ดแบบเก่าถึงสิได้ผลผลิตออกมาดี มาพูดคุยในคลิปนี้นำกันนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ใดเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มผลผลิตคนที่อยากจะประสบผลสำเร็จคนที่อยากจะหาทางออกนะครับก้าวไปสู่ผู้เฮ็ดมันสำปะหลังเป็นมืออาชีพ เอาก่อนอื่นนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับไปยังต้องกดติดตามเวลาผมลงคลิป พี่น้องสิบ่ได้พลาดเนื้อหาดีๆสาระดีๆที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังครับเอาสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ เออคลิปนี้นะครับเป็นการเอาคลิปที่ผมได้ถอนมันนะครับรอบที่ผ่านมาหรือว่าปีที่แล้ว เอามาลงให้พี่น้องนะครับเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับแล้วก็อ่า ยันมันหมดอ่าฤดูที่จะเฮ็ดมันก่อนเพราะว่าเหลืออีกอ่า สองถึงสาม เดือน ก็จะถอนแล้วนะครับอันนี้สำหรับมันเดือนสิบเอ็ดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมันเดือนห้าเดือนสี่เออเดือนสี่เดือนห้านั่นละนะครับก็ อ่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้คือกันนะครับหรือบางคนเฮ็ดมันสำปะหลังเดือนอ่า หน้าฝนเออในช่วงอ่าช่วงนี้นะครับเดือนอ่า พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมแก่การปลูกมันสำปะหลังนะครับเพราะว่าอ่าเป็นช่วงที่อ่าดินซุ่มดินเปียกเออดินเปียกปลูกมันสำปะหลังได้ผลผลิตดีที่สุดเลยนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียกันดีแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับเอาเข้าเรื่องครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตเกริ่นก่อน คือในช่วงแรกที่ผ่านมาเนี่ย ผมปลูกมันสำปะหลังนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนผมเคยมีประสบการณ์ที่แต่ว่าเฮาเฮาผิดพลาดมาอยู่เลย อันนี้ต้องอยากอยากเว้าให้พี่น้องได้ฟังนำเพราะว่าหยังบ่อยากให้พี่น้องผิดพลาดครับ คือ ผมพยายามหาสูตรต่างๆหาเทคนิคต่างๆเข้ามาใส่ในแปลงมันสำปะหลังครับ เออคิดว่ามันดีแต่พอผลลัพธ์ออกมาแล้วมันบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดไว้ครับ นะมันผิดพลาดไปเลยตอนแรกคิดว่าเออโอเคคือเออเป็นตาไปได้เออเป็นตาได้ผลสรุปแล้วบ่เป็นไปบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดไว้ครับ มันบ่ได้ผลก็มีหรือว่าได้ผลบ่ถูกทาง สมมุติว่าเฮาอยากให้มันสำปะหลังหัวใหญ่แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดให้มันงาม ถามว่าเฮ็ดให้งามหัวมันสำปะหลังสามารถใหญ่ได้บ่ใหญ่ได้ครับแต่ว่าธาตุอาหารสิ่งที่เขาต้องการหลายๆก็คือโพแทสเซียมแม่นบ่ เฮาเอามาใส่ผิดหม้อง คือเฮาต้องไปเอาโพแทสเซียมมาใส่เลย แต่ว่ามันก็มีแยกย่อยออกไปอีกว่าเออ เป็นหยังสมมุติว่าเออเฮาใส่ปุ๋ยไปหลายๆปีหรือว่าใส่คุปีซุปีคิดว่าใส่ปุ๋ยคิดว่ามันจะได้กินกลายเป็นว่าบ่ได้กิน บางคนคิดว่าเออปุ๋ยพอข้อยใส่ปุ๋ยอยู่เด้อเออข้อยก็ใส่ตามปกติตามมาตรฐานอ่าตามที่นักวิชาการเพิ่นแนะนำอ่าไร่ละสอบ ก็สรุปแล้วผลผลิตมันก็ออกมาได้บ่เต็มที่คือเก่าเพราะว่า ดินมีปัญหานี่ พี่น้องได้เบิ่งอ่าเข้ามาเบิ่งฮอดฮอดถึงถึงหม้องนี้เนาะ พี่น้องสิเข้าใจเลยว่าเออ พี่น้องจะได้ความรู้ พี่น้องจะได้เทคนิคดีๆนะครับ มันสิปลดล็อกหลายๆอย่างเลยคนที่ว่าเฮ็ดมันบ่ประสบผลสำเร็จแล้วก็คนที่พยายามหาทางแก้ ว่าง่ายๆคือไปแก้ปลายเหตุครับ ต้องรักษาต้นทางให้มันได้ ต้องแก้ตั้งแต่ต้นทางให้มันดีตั้งแต่ต้นทางไปเลยการที่เฮ็ดมันสำปะหลังง่ายๆเลยครับแต่ว่าคนพยายามสิมองข้าม ไปแก้อยู่ปลายเหตุ อันพี่น้องได้ยินเสียงติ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 งนี่บ่แม่นหยังเด้เสียงกระดิ่งงัวพี่น้องเออผมบรรยายอยู่สวนครับ ยันยันมันหมดหน้าก่อนก็เลยเอาคลิปมาเว้าสู่พี่น้องฟังก่อนนะครับ มื้อวานนะครับมื้อวานผมฉีดอ่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบ บวกกับอ่าน้ำดำน้ำแดงน้ำเขียวคือแนวนี้เป็นหยังผมคือเอาน้ำดำน้ำแดงน้ำเขียวพวกนี้มาใส่ เป็นหยังคือบ่ใส่ปุ๋ยสูตรเดิมๆเป็นหยังคือบ่เฮ็ดแบบเก่าๆที่เพิ่นพาเฮ็ดแบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกเพิ่นสอน ถ้าเกิดว่าแบบเดิมๆแล้วมันได้ผลผลิตดีเฮาเฮ็ดไปแล้วครับแต่มันไม่ได้ผลผลิตคือ สมมติว่าปีแรกเฮาเฮ็ดมันสำปะหลังพี่น้องอาจจะเคยเฮ็ดอาจจะเคยเป็น เปิดป่าใหม่เฮ็ดมาปีแรกเออมันสำปะหลังก็บ่ได้งามปานใดเด้แต่ว่าหัวใหญ่บ่ให้เว้าครับ ฮู้บ่เป็นหยัง ธาตุอาหารในดินหลายดินมีความเหมาะสมต่อการปลูกพืชดินมีความเหมาะสมต่อการอ่ะละลายปุ๋ยมีจุลินทรีย์สามารถเฮ็ดให้พืชสะอาดนำไปใช้ได้ คือมันมีองค์ประกอบหลายๆแนวครับเหมาะสมต่อการปลูกพืชในเทื่อแรก ดีผลผลิตออกมาเต็มที่ครับ แต่ถ้าคนเข้าใจเออดินมันดีแล้วกูเพิ่มปุ๋ยเข้าไปนี่เฮ็ดให้เขามีปุ๋ยเพียงพอ อันต้นมันสำปะหลังสิบ่งามดอกบางหม่องงามบางหม่องงามแต่ว่าหัวใหญ่สม่ำเสมอหัวมีแต่ห้าวแขนเน่าขาไปเลย หัวมันใหญ่ แต่ปรากฏว่าเฮาปลูกไปเรื่อยๆเออเฮาคิดว่าเออปลูกเสร็จแล้วโอเคแล้วปีที่สองบ่เป็นหยังนะมันก็ใหญ่คือเก่าบ่แม่นครับบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดไว้เพราะหยัง ธาตุอาหารเขาน้อยลงธาตุอาหารน้อยลงแล้วก็จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินมีหลายอยู่บ่พอเฮาเฮ็ดไปเรื่อยเฮาเป็นการไล่จุลินทรีย์นะครับฆ่าจุลินทรีย์กำจัดจุลินทรีย์แล้วก็เอากิจกรรมต่างๆบนดินนี่บ่ว่าสิเป็นการไถหรือว่าการทำกิจกรรมอิหยังก็แล้วแต่ที่เฮาย่ำอยู่บนดินนี่ เฮาเฮ็ดให้ดินเขาเสื่อม บางคนว่าการใส่ปุ๋ยทำให้ดินเสื่อมดินแข็งบ่แม่นครับ อันนี้ผมบอกได้ว่าบ่แม่นเป็นหยังคือว่าบ่แม่น ปุ๋ยบ่สามารถเฮ็ดให้ดินเสื่อมได้ ปุ๋ยไม่สามารถทำให้ดินเสื่อมได้ยกเว้นเฮานั่นละเออเฮาเอารถมาไถรถมันก็หนักหลายตันบ่แห้งแล้วเฮ็ดให้ดินแข็ง ให้พี่น้องเอาคำว่าปุ๋ยทำให้ดินเสื่อมไม่ใช่ ตัดออกไปเลยครับ ให้บอกว่า ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าอ่า พวกเศษวัสดุที่ได้จากธรรมชาติหรือว่าจากโรงงานอุตสาหกรรมที่สามารถเข้ามาทดแทนปุ๋ยอินทรีย์ได้พวกนี้ล่ะจะทำให้ดินดีทำให้ดินร่วนซุยแต่ถ้าเฮาบ่ใส่พวกนี้ล่ะจะบ่มีในดินแล้วก็จะเฮ็ดให้ดินแข็งพี่น้อง นะครับ หลายคนสิพยายามเข้าใจผิดแล้วก็ให้คำนิยามว่าปุ๋ยทำให้ดินเสียซึ่งซึ่งไม่ใช่หลายต่อหลายอาจารย์หลายต่อหลายคนเฮ็ดคลิป เพิ่นสิบอกว่า ปุ๋ยไม่สามารถทำให้ดินเสื่อมได้ยกเว้นเราจะไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ นี่ แล้วก็วิธีการเฮ็ดให้มันสำปะหลังหัวใหญ่นะครับ เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังสมบูรณ์คือ ถ้าเฮาเฮ็ดตั้งแต่ช่วงแรกคือการรองพื้น ปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาผมใส่อินทรีย์วัตถุกันนั่นก็คือ ขี้ไก่แกลบครับ ในพื้นที่สามไร่สองงานผมใส่แค่ร้อยกระสอบถามว่าหลายบ่บ่หลายครับผมมีเงินซื้อได้ส่ำนั้น ก็บ่แม่นว่ามีแค่นั้นบ่มีจำกัดแค่นั้นเฮามีรายจ่ายอื่นๆแต่ว่าเฮาว่าเออ ขอให้มีใส่ก็พอแล้ว เขาบอกว่าเออต้องมีอินทรีย์วัตถุในดินแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว เกินหันได้บ่ดีเลยครับ บางคนบอกว่าเออผมบรรยายยาวเกินไปอ่าถ้าพี่น้องผู้ใดที่คิดว่าเออบ่อยากทนฟังกับพี่น้องปิดคลิปไปเลยไปเบิ่งทางอื่นก็ได้ เออถ้าพี่น้องผู้ใดคิดว่าเอออยากจะฟังเอาความรู้เอาประสบการณ์เอาเทคนิคดีๆที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังพี่น้องแนะนำให้เบิ่งจนจบเลยครับเพราะหยังมีแต่เนื้อหาสาระดีๆเลย แล้วบางคนสิบอกว่าเออ ข้อยก็เบิ่งไปคือเก่าเห็นว่าเจ้าสิบอกสูตรพี่น้องบ่เข้าใจครับ สูตรปุ๋ยทางดินทางใบผมบ่ได้บอกเลยว่าต้องใส่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ถ้าพี่น้องเข้าใจพี่น้องสิรู้เลยครับ คือผมบอกผมเว้าไปเนี่ย พี่น้องสามารถจับจุดได้หรือว่าจับจุดบ่ได้อีหลีสามารถโทรถามผมได้ แต่ว่าผมก็บอกอยู่แล้วล่ะในคลิป นะ แล้วอ่าถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดดีแล้วทางใบนี่บ่จำเป็น เออทางดินใส่ปุ๋ยรองพื้นใส่อินทรีย์วัตถุเฮ็ดให้โครงสร้างดินดีขึ้นว่าไงคือเฮ็ดให้ดินกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเปิดป่าใหม่คือเก่า เป็นหยังอ่าพี่น้องเคยสังเกตบ่ เป็นหยังภูเขาเป็นหยังอ่าป่า ป่าไม้บ่ต้องใส่ปุ๋ยเป็นหยังเขาคือใหญ่ เออ คือเขาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ธรรมชาติของต้นพืชนะครับ จะเริ่มเติบโตขึ้นมาถึงเวลาร่วงใบใบร่วงลง หรือว่ากิ่งเก่ามันตกลง จากมือเขาก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยคือเก่า แล้วต้นไม้ก็ดูดธาตุอาหารที่ว่าเขาเขาย่อยสลายไปแล้ว ดูดขึ้นไปใส่คือเก่า คือวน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 ลูปอยู่ตลอด มันสำปะหลังคือกัน แต่ว่ามันสำปะหลังเป็นพืชที่ต้องการผลผลิตในระยะเวลาแค่ปีเดียว จำเป็นต้องใส่ปุ๋ย จำเป็นต้องใส่มูลสัตว์ แต่มันก็มีวิธีอยู่ข่อยบ่อยากใส่ปุ๋ยได้บ่ได้ครับ บ่ใส่ปุ๋ยก็ได้ เฮ็ดแนวใดบาดเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเกริ่นมาแต่ที่แรก เออ วิธีการ อ่า แก้นะครับ อ่า เฮ็ดจั่งใดสมมุติว่าเกิดว่ามันสำปะหลังเป็นโรคทางใบ เออ สมมุติว่ามันสำปะหลังเกิดโรคทางดิน ผมบ่ได้บอกเลย ผมบ่ได้บอกมาเลย แต่ว่าผมเกริ่นแต่ที่แรกแล้ว คือถ้าเกิดว่าดินมันดี ต้นพืชจะแข็งแรง สมบูรณ์ พวก อ่า แมลงเขาทำลายใช่ไหมนะครับ หรือว่า อ่า สิ่งที่จะเข้ามาเป็นศัตรูของพืชเนี่ย คือจะเข้ามาอยู่แต่เข้ามาบ่ได้ต้นพืชมันแข็งแรงครับ แต่เดี๋ยวผมบอกครับ เดี๋ยวผมบอก ถ้าเกิดว่าแปลงมันสำปะหลังของพี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้ดินมันซุ่ม ถ้ามันเน่าให้พี่น้องไปใส่ไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นลงดิน หรืออยากจะใส่น้ำส้มควันไม้ แต่ผมบอกได้เลยว่าสองอย่างนี่ห้ามใส่ควบคู่กันเด็ดขาด ถ้าใส่อย่างใดคือใส่อย่างหนึ่งไปเลย ถ้าพี่น้องใส่ อ่า น้ำส้มควันไม้คือใส่น้ำส้มควันไม้เพียงอย่างเดียว ถ้าพี่น้องจะใส่ไตรโคเดอร์มาเพื่อใส่ไปอย่างเดียว ห้ามผสมกันเด็ดขาด สามารถใส่รักษาโรคทางใบหรือว่าโรคทางดินได้ น้ำส้มควันไม้นี่จะแรง แต่พี่น้องบางคนบอกว่า ผสมกันได้อย่าเด็ดขาดครับ เมื่อก่อน หลายมื้อมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง อ่า ผมผสม อ่า น้ำสิฉีดปุ๋ย ฉีดยางพารา ปรากฏว่าผมผสมตัวยาไปเบิด ตัวปุ๋ยไปเบิด ผมไปใส่น้ำส้มควันไม้ครับ ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น น้ำส้มควันไม้ไปขาเลยครับ จากน้ำสีดำๆกลายเป็นน้ำใสติ่งหลิงคือเก่าหามั้งเนี่ย ขออภัยพี่น้องเว้าบ่ม่วนครับ เออ มันกลับคืนสู่สภาพเดิม บ่แม่นว่ามันสิใสติ่งหลิงเลย มันยังมีสี อ่า อ่อนๆ แต่มันเป็นสีน้ำส้มควันไม้ครับ มันขาเบิดเลยสรุปแล้ว ผมลองฉีดยางพาราสองแถวครับ ครั้งหนึ่งฉีดสองแถวประมาณสี่สิบกว่าต้น หน้าแข็งเลยครับ กรีดยากก็เอาแถมยางบ่ออก นี่ผมผิดพลาด ผมลอง ผมลองแค่ครั้งเดียว แต่ว่าผมแก้ขึ้นอะไรหูบ่ ผมใส่ปุ๋ยคือเก่าครับ แต่ไม่ใส่น้ำส้มควันไม้ แต่ดีเด้ น้ำส้มควันไม้เฮ็ดให้ต้นพืชแข็งแรง ต้านทานโรค แต่มันบ่ออกที่ปัญหามันผมก็เลยแก้เอาใส่ปุ๋ยคือเก่า ใส่น้ำดำ น้ำแดง น้ำเขียวคือเก่า เป็นหยังผมพยายามเว้าบอกว่าอ่าเอาน้ำดำน้ำแดงน้ำเขียว เพราะว่าเป็นสูตรที่ผมใส่แล้วประสบผลสำเร็จพี่น้องเพิ่นเอาไปใส่เพิ่นก็บอกว่าได้ผล ตอนแรกเฮาคิดว่าเออเฮาได้ผลอยู่ผู้เดียวบ่แม่นเอาไปให้เขาเจ้าแล้วก็มีพี่น้องมาซื้อนำนะครับแล้วก็มีพี่น้องมาซื้อนำเออผมเว้าไปอ่าผมลงในคลิป ส่วนหน่อยเลยผมว่าประมาณ บ่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อนำผม เพราะหยังเพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นบ่เชื่อมั่นเพิ่นบ่รู้ว่ามันสิตอบโจทย์แต่ที่ผมได้มีเงินใช้คุมื้อนี้บ่บ่บางคนสิบอกว่าผมเฮ็ด YouTube ผมได้เงินได้ครับแต่ว่ามันนานได้มันได้น้อยครับ ผมได้จากตรงนี้ผมเอาอ่าน้ำดำน้ำแดงน้ำเขียวเนี่ย ได้ตรงนี้ล่ะได้ได้ได้จากตรงนี้ถามว่าได้หลายบ่บ่หลายครับแต่ว่ามันสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวบ่แม่นว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ เออสิว่าสร้างเนื้อสร้างตัวบ่แม่นกำไรมันบ่หลายดอกพี่น้อง ชุดหนึ่งก็ห้าสิบบาทห้าสิบกว่าบาท นะครับถ้าว่าส่งถ้าว่าส่งผมก็ได้น้อยหนึ่ง ถ้าว่าส่งผมก็ได้น้อยหนึ่งแต่ว่าอันนี้คนอยู่บ้านพี่น้องเพิ่นอ่าปากต่อปากเนาะเออ เพิ่นสิมาอ่าเพิ่นสิมาซื้อนำอันนี้ผมก็ได้ก็ได้ก็ไล่จากตรงนี้ล่ะเออคนละห้าสิบคนละห้าสิบ ห้าสิบกว่าบาทเนี่ยล่ะ นะครับ ก็ถือว่าดีไปมีรายได้เสริมไปอีก นะครับเอาตัวนี้มาใส่ถามว่าถ้าเกิดว่าอ่าพี่น้องสิเอาตัวนี้ไปใส่แบบบ่ต้องใส่ปุ๋ยได้บ่ได้ครับ เพราะหยัง มันมีกรดฮิวมิก กรดฮิวมิกตัวนี้นะครับเวลาเขาฉีดพ่นลงดินนะครับเขาจะเฮ็ดให้ดินดำดินคล้ำดินมีสีเข้มขึ้น จากดินขาวๆ เออพอฉีดลงไปเนี่ยฉีดไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะดินคล้ำขึ้นดินมีอินทรีย์วัตถุดินมีธาตุอาหาร บ่ต้องใส่อินทรีย์วัตถุก็ได้ เพราะหยังเพราะว่าเขาเป็นตัวตั้งต้นของอินทรีย์วัตถุ เป็นตัวตั้งต้นของเศษซากพืชซากสัตว์ที่ทับถม กันอยู่หลายปีตัวนี้สามารถทดแทนได้ แต่ผมไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อ พี่น้องผู้ใดบอกว่าเอออยากได้หัวมันใหญ่อยากได้หัวมันยาวอยากให้ต้นมันสำปะหลังสมบูรณ์พี่น้องต้องมีตัวซอยนั่นก็คือต้องใส่อินทรีย์วัตถุ เฮ็ดให้ดินมันฟูครับแต่ใช้ตัวนี้ มันฟูได้แต่มันต้องใส่ระยะเวลา มีอ่ามีหลายแบรนด์ได้ที่ว่าเฮ็ดเอาอ่ะตัวกรดฮิวมิกไปละลายน้ำแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็มาขาย ซึ่งได้ผลครับ ได้ผลจริงๆ แต่ต้องใช้ระยะเวลาบ่แม่นว่าใส่มื้อนี้เขียวมื้ออื่นใส่มื้อนี้งามมื้ออื่นใส่มื้อนี้หัวใหญ่มื้ออื่นบ่แม่นครับ ต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็อ่า อันนี้ผมสิบอกเด้อ มีบางคนเอาไปฉีดพ่นอ่าเป็นปุ๋ยทางใบมันฉีดได้เด้พี่น้อง แต่อย่าใช้ร่วมกับอย่างอื่นเด็ดขาดถ้าพี่น้องอ่าพี่น้องคิดว่าสิซื้อนำผม พี่น้องต้อง ปรึกษาผมก่อนว่าพี่น้องสิผสมกับตัวใดตัวใดอย่าไปผสมมั่วซั่วเด็ดขาดเพราะมันจะบ่ได้ผล เออถ้ามีน้ำส้มเออไม่ใช่ <laughs> ขออภัยพี่น้องถ้ามีน้ำดำน้ำแดงน้ำเขียวนี่ไปผสมอ่ากับน้ำส้มควันไม้อย่าผสมเด็ดขาด ผมคิดว่าเออปุ๋ยจะยั่งอยู่แต่ว่าตัวน้ำส้มควันไม้มันจะสร้างความแข็งแรงให้กับพืช ใส่กับมันสำปะหลังได้บ่ได้ได้คือกัน แต่ว่ามันมันมันจะขัดอยู่เด้เพราะว่าตัวนี้มันเขาทำหน้าที่คล้ายๆฮอร์โมนพืช เฮ็ดให้พืชแข็งแรงตัวน้ำส้มควันไม้นี่ แต่หน้าที่มันคล้ายๆกันแล้วก็มันอาจจะต้านกันกับตัวกรดฮิวมิกและก็ตัว อ่าสารบางตัวที่อยู่ในหัน เป็นหยังผมต้องใส่เพราะว่าผมค้นพบ ว่าใส่ตัวนี้แล้วสามารถทดแทนปุ๋ยตัวอื่นสามารถทดแทนฮอร์โมนตัวอื่นสามารถเฮ็ดให้ดินดีได้ แล้วก็มีอ่า อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ มันมันมีแล้วมันมีแล้วผมเอามาเว้า ผมสิบ่กล่าวถึงเด้ มันมีน้ำตัวหนึ่งสีหนึ่ง เขาบอกว่าเอาตัวนี้มาใส่ฉีดพ่นลงดิน ดีเด้ของของเขาเจ้าดีอยู่แต่ว่าผมเอามาเว้า คือแนวนี้ เป็นหยังคือต้องเอามาใส่อย่างแรกเลยมันง่ายมันเฮ็ดง่ายเฮ็ดสะดวกแต่ราคาแพง เอามาปรับปรุงสภาพดินเฮ็ดให้ดีมันดีได้ผลครับแต่ตัวนี้ก็ทำให้ดินดีขึ้น ได้ผลเช่นกัน ถ้าพี่น้องบ่เชื่อสามารถ เอาไปทดลองใส่เบิ่ง นะครับมื้อนี้ผมให้โปรถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากได้ เอาไปฉีดพ่นใส่แปลงมันสำปะหลังของพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าตั้งแต่ช่วงเริ่มปลูกสามารถฉีดพ่นลงดินก็ได้ หรือว่ามันสำปะหลังเกิดแล้วฉีดพ่นทางใบหรือฉีดพ่นใส่เงามันสำปะหลังได้คือกัน บ่อยากใส่ปุ๋ยได้ครับ สิ่งที่จะเข้ามาผสมเพิ่มเติมอันนี้ผมบอกเลยถ้าพี่น้องอยากผสมเพิ่มเติมอย่างแรกก็คือไตรโคเดอร์มาสามารถผสมร่วมได้นะครับปุ๋ยเกล็ดสามารถผสมร่วมได้ปุ๋ยเคมี สามารถผสมร่วมได้ นะครับผสมก็คือละลายน้ำคือผมเฮ็ดเมื่อวานผมลงคลิปไปแล้ว นะครับผสมร่วมได้บ่เป็นหยัง นะครับกรดฮิวมิกก็ยังอยู่คือเก่าอ่าสารที่ผมอ่าละลายลงไปก็ยังอยู่คือเก่า นะครับเออ ผู้ใดอยากได้ ผมให้โปรโมชั่นพิเศษ จากปกติราคาสี่ร้อยอยู่บ้านผมขายแปดร้อยนะครับแต่ผมขายใน อ่าช่องทางนี้ ผมให้ราคาทอ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น รวมส่งครับ เฉพาะสิบท่านแรกเท่านั้นถ้าเกินหันผมให้ราคาปกติแถม มีค่าจัดส่งเด้อรวมส่งราคาสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ สนใจเอาไปฉีดพ่นนะครับชุดอ่าเดี๋ยวผมบ่ได้ลงภาพเดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวผมสิลงภาพให้เบิ่งอ่าขวดหนึ่งนะครับสามร้อยห้าสิบซีซีสามารถใส่ได้สามสิบถังสามสิบห้าถังเอ่อสามารถใช้ได้สามสิบห้าถังทั้งสามทั้งสามตัวเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้สามสิบห้าถังใช้ได้สามสิบห้าไร่ครับสามารถใช้ได้ถึงสามสิบห้าไร่ถ้าพี่น้องเอาไปใส่แล้วมันบ่ได้ผลยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมให้โปรเฉพาะสิบท่านแรกก็คือสามร้อยห้าสิบบาทโอ้โหเลขงามครับเออสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถ้าเกินผมขออนุญาตขายราคาปกติแถมยังมีค่าจะส่งมีค่าจะส่งรวมส่งสี่ร้อยแปดสิบบาทเด้อนะครับเอาพี่น้องที่พยายามหาสูตรปุ๋ยทางใบสูตรปุ๋ยทางดินหาทางออกให้กับพืชอยากให้มันสำปะหลังมีการเจริญเติบโตอยากให้มันสำปะหลังมีหัวที่ใหญ่ที่ยาวต้นสมบูรณ์ใส่ตัวนี้นะครับได้ผลนะครับใช้ตัวนี้ได้ผลจริงจากพี่น้องหลายคนเพิ่นการันตีแล้วใส่กับยางก็ได้ใส่กับพืชอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ต้องใช้อัตราส่วนตามที่แจ้งไปเดี๋ยวผมจะส่งเป็นวิธีการผสมวิธีการใส่ไปน้ำนะครับเอาผู้ใดมาคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ